สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดราษฎร์บำรุงทุกท่านณวันนี้ ผมขออนุญาตรบกวนเวลาพบปะท่านผู้ปกครอง สักครู่นะครับเพื่อ ทำความเข้าใจกันในเรื่องการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 ที่จะถึงนี้ ก่อนอื่น ผมต้องการรายงานผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมานะโรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ นะคือโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่6นะในวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์และภาษาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เรามีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และในระดับประเทศ นะส่วนสำหรับในวิชาวิทยาศาสตร์นั้น เรามี ผลคะแนนเฉลี่ยนะใกล้เคียงกับระดับเขตและระดับประเทศนะต่างกันเพียงแค่จุดทศนิยม อันนี้ก็ถือเป็นความตั้งใจของครูผู้สอนและทางโรงเรียนที่ต้องการให้นักเรียนชั้นป .6 นั้นได้จบการศึกษาไปอย่างมีคุณภาพแล้วก็ไปเรียนต่อในชั้นม .1 ได้อย่างสมภาคภูมิที่จบไปจากโรงเรียนชุมชนวัดราษฎร์บำรุง ต่อไปประเด็นที่2นะครับที่ผมอยากชี้แจงก็คือ ถ้าท่านได้ติดตามสถานการณ์และจากประกาศของโรงเรียน ที่ส่งไปให้ในไลน์นะครับก็คือโรงเรียน โดยกระทรวงศึกษาธิการนั้นสั่งให้โรงเรียนเลื่อนการเปิดภาคเรียนไปเป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2564 คิดว่าทุกท่านคงทราบแล้วและในขณะนี้ ทางสพฐ.หรือกระทรวงศึกษาธิการเองก็มีแบบสอบถามมาตามที่เราได้ถามผู้ปกครองไปว่ามีความพร้อมที่จะเรียนในด้านไหนบ้าง ซึ่งเราก็ได้รายงานไปยังต้นสังกัดแล้ว การตอบแบบสอบถามจะมีตามอีกฉบับหนึ่งก็ถือผู้ปกครองอย่าคิดว่าเป็นการรบกวนนะครับ ทาง หน่วยงานต้นสังกัดของเรานั้นต้องการทราบข้อมูลว่านักเรียนทั่วประเทศนั้นมีความสามารถในการเรียนการสอนในทางใดได้บ้าง นะเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนและการจัดการเรียนการสอน ถ้าสถานการณ์โควิดยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อเนื่อง ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการเรียนการสอนผ่าน ทางใดในที่สะดวกที่สุดและก็เหมาะสมสำหรับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน ส่วนเมื่อการเปิดภาคเรียนถ้ามีการเปิดภาคเรียนได้ตามปกตินะครับโรงเรียนก็มีความพร้อม โรงเรียนขณะนี้ระหว่างที่ยังไม่ได้เปิดนั้นเราก็จะเตรียมเรื่องอาคารสถานที่ห้องเรียนสถานที่อื่นๆที่โรงเรียนจะใช้ทำกิจกรรมนั้นให้มีความพร้อมให้ปลอดภัยในทุกๆด้านโดยเฉพาะจากเชื้อโรคต่างๆเรามีแผนรองรับเตรียมซื้อวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดบกพร่องของปีการศึกษาที่แล้วที่เราจะเริ่มปีการศึกษาใหม่นะครับ เรียนต่อไปเรื่องที่3คือเรื่องสิทธิของนักเรียนที่จะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องแต่งกายค่าหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักเรียนยังมีสิทธิ์ได้รับเหมือนเดิม นะตามที่เราได้ ประชาสัมพันธ์ที่ผู้ปกครองว่าวันที่1พฤษภาคมนั้น เราจะให้ผู้ปกครองนั้นนะมารับเงินค่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายรวมไปถึงอาจจะรับหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนนะเพื่อเตรียมพร้อม แต่เนื่องจากสถานการณ์นี้โรงเรียนไม่สามารถนะให้ผู้ปกครองนะเข้ามาในโรงเรียนได้เนื่องจากเป็นคำสั่งของจังหวัดที่ให้ปิดสถานศึกษาห้าม นะให้มีคนมาชุมนุมกันในโรงเรียนเกิน10คน นะเพราะฉะนั้น นะขณะนี้ทุกโรงเรียนก็ประกาศเลื่อนกำหนดต่างๆเหล่านี้ออกไป เพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ปกครองนั้นได้ติดตามข่าวสารจากทางโรงเรียนโดยเฉพาะนะตอนนี้ให้ทุกชั้นได้มีกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองนักเรียนชั้นใหม่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ผู้ปกครองได้ติดตามข่าวสารที่จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบ นะในทุกๆเรื่องที่จะออกไปจากโรงเรียนเราจะได้ปฏิบัติให้เหมือนกันขณะนี้ทุกคนก็ยังคงต้องนิ่งไปก่อนนะครับ นะส่วนการแต่งกายของนักเรียนในปีการศึกษาหน้านี้นะครับนะก็คงจะมีชุดให้เราได้ใส่3ชุดผมไม่อยากให้เป็นภาระผู้ปกครองมาก ก็ชุดสีเหลืองที่เราเคยแต่ง เหลืองสุจริตนั้นเราก็จะงดเราจะมีแค่ชุดขาวชุดลูกเสือแล้วก็ชุดพละ นอกนั้นก็เป็นชุดนักเรียนวันพุธเราจะแต่งชุดลูกเสือถ้าเปิดเรียนตามปกตินะครับวันพฤหัสเราก็จะแต่งชุดขาวเพื่อ เป็นวิถีของชาวพุทธ แล้ววันไหนที่มีพละศึกษานักเรียนก็แต่งชุดพละศึกษานอกนั้นก็เป็นชุดนักเรียน ผู้ปกครองจะได้ไม่ต้องถามไปในไลน์กลุ่มว่าวันนี้แต่งชุดอะไร นะเดี๋ยวคงจะแจ้งเรื่องนี้ไปทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการประกันอุบัติเหตุนะครับเป็นการประกันอุบัติเหตุกลุ่มของนักเรียนเนี่ย ก็อยากจะย้ำผู้ปกครองว่ามันเป็นเรื่อง สำคัญและจำเป็นเพราะว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร เพราะนั้นปีนี้เราก็จะทำประกันอุบัติเหตุเหมือนเดิม สำหรับเรื่องค่าประกันอุบัติเหตุนั้น นะเพื่อเป็นการประกันอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่อง นะจากปี 63 เป็น 64 ก็นั้นก็ขอให้ผู้ปกครองนั้นนะชำระเงิน นะโอนเงินให้ครูประจำชั้นผ่านทางเลขบัญชีเงินของครู เลขบัญชีเงินฝากของครูประจำชั้นแล้วคุณครูประจำชั้น จะรวบรวมมาส่งให้กับทางโรงเรียนแล้วก็ออกใบเสร็จให้กับนักเรียน หลังจากผู้ปกครองโอนเงินแล้วเนี่ยก็ นะเซฟหลักฐานการโอนเงินเก็บไว้นะครับเอาไว้ตรวจสอบได้ถ้ามีปัญหาใดแต่ผมมั่นใจว่าโรงเรียนของเรานั้นคณะครูของเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคงไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับเท่าที่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้เกือบ2 ปีเนี่ย ก็ได้เห็นการทำงานของครูยังไม่พบปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็ฝากผู้ปกครองนะครับเรื่องการประกันอุบัติเหตุ แล้วก็คงฝากให้ช่วยดูแลนักเรียนเรื่องความปลอดภัยจาก สิ่งต่างๆนะครับไม่ว่า นะการคุกคามทางเพศซึ่งก็มีเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในสังคมไทยอุบัติเหตุทางท้องถนนอุบัติเหตุทางน้ำแล้วก็ที่สำคัญขณะนี้คือเรื่องความปลอดภัยจากนะโรคโควิด -19 นะคิดว่าพวกเรานั้นก็คงจะได้ช่วยกันดูแลนักเรียนแล้วก็สอนนักเรียนถึงวิธีการดูแลตนเอง ทั้งการล้างมือทั้งการรักษาระยะห่างและการสวมแมสเมื่อออกไปนอกบ้าน แล้วผู้ปกครองนั้นก็คงต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าขณะนี้ที่พบปัญหาในประเทศไทยนั้น เป็นการติดเชื้อจากคนในบ้านกันเองไปรับมาแล้วก็มาเผยแพร่ในบ้าน เพราะฉะนั้นก็คงหลีกเลี่ยงการกระทำทุกอย่างที่เป็นปัญหาตรงนี้นะครับ ท้ายนี้นะครับผมก็ ถ้าผู้ปกครอง มีข้อเสนอแนะใดๆนะครับ หรือมีข่าวสารที่เป็นประโยชน์โดยรวมต่อผู้ปกครองและนักเรียนก็ขอให้นำเสนอผ่านมาในไลน์กลุ่มได้ทันทีนะครับเมื่อผมทราบหรือมีใครรายงานให้ทราบผมก็จะนำมาปรึกษาหารือกันเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ดำเนินการในส่วนที่โรงเรียนดำเนินการได้ และท้ายนี้นะครับผมก็ นะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับโปรดดลบันดาลให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับก็ปลอดภัยจาก สิ่งต่างๆโดยเฉพาะจากโควิดเนี่ยให้ทุกคนปลอดภัยแล้วเมื่อ สถานการณ์มันคลี่คลายลงเราคงได้พบกัน เมื่อเราผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ